วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีลูกค้า ใกล้ๆร้านเราเองนะครับผม อยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับตำบลโนนหนามแท่งครับผม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ไม่ไกลจากทางร้านนะครับ ประมาณ 20 กิโลครับ ก็มาซื้อ ได้มาซื้อนะครับเห็นลูกค้านะครับ มาซื้อเครื่อง คูโบต้า ZT100 นะครับ แล้วก็ หางบิ๊กจิ๋ว88นะครับบิ๊กจิ๋ว88 ของใหม่มือหนึ่งนะครับ บิ๊กจิ๋ว88 นี้ก็เป็นระบบ 3 เกียร์นะครับ นี่ครับ 3 เกียร์ ก็ 2 เกียร์เดินหน้านะครับ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังครับผม นี่ก็กำลังตั้งสายคันเร่งให้ลูกค้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ ZT100 นะครับ เครื่องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รับประกัน 3 ปีเต็มครับ ตัวไฟหน้าก็เป็นระบบ LED นะครับ ไฟ LED สามารถปรับ ไฟสูงต่ำได้นะครับ ในตัวนะครับ จะมีสวิตช์ปิดเปิดปิดปิดไฟเปิดปิดไฟสูงต่ำนะครับ ตัวนี้ก็ได้เติมน้ำมันเครื่องน้ำมันดีเซล B7 น้ำผงกันสนิมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตั้งสายเสร็จ ก็ลองเครื่องกันเลยครับ ลูกค้าก็เอาชุดไถนานะครับ เป็นชุดไถนาก็มี คาดไถแล้วก็โครงผานนะครับ นี่ครับโครงผาน โครงผานดอกบัวครับ แล้วก็ นี่ครับใบผาน ใบขี้เมาครับ แล้วก็ใบ ผานใบผานเป็นของสยามแทรกเตอร์นะครับนี่ สยามแทรกเตอร์เป็นเหล็กสปริงนะครับ แข็งแรงครับตัวนี้ เหล็กสปริงแข็งแรง ใบขี้เมาก็ ของโรงงานทั่วไปครับ ก็คาด นี่ครับชุดคาด คาดก็ของ บิ๊กจิ๋วนะครับ มาจากโรงงานบิ๊กจิ๋วเลยครับ น็อตเพิ่นมีเนาะน็อตคาดเพิ่นนี่รัด หายไปเลยนี่ชุงบอก นี่ลูกค้าครับ ล้อหน้าก็ นี่ครับอันนี้เป็นล้อ หน้ายางแท้นะครับของดันลอปนะครับ กระทะก็ ตาปืนใหญ่นะครับกระทะ ขอบ16นะครับ750ขอบ16อันนี้ลูกค้าไม่ได้เอานะครับผมถ่ายให้ดูเฉย ชุดผานก็ ชุดโครงผานนี่ราคา 3,500 นะครับชุดผาน มีโครงผานมีใบนะครับ 3,500 คาดนี้ก็มากับ ตัว รถนะครับ ส่วนราคานี้ก็ ชุดไถนานี่ก็เดี๋ยว ถ้าสนใจก็โทรสอบถามกันดีกว่านะครับ อันนี้เฮียแกเป็นคนขายนะครับ คนรีวิวก็ ไม่ทราบราคาเหมือนกันนะครับตัวนี้ ยังไงมันฝืดป่ะ นี่
ของไหม ธรรมดา
ของไม่ฝืดจักหน่อยป่ะ เล็กใส่ซ่องผ่านนะครับ
ขนาดจะระบีแท้เลยนี่ สีอยู่
หางรถไถเราก็มี บิ๊กจิ๋วนะครับตอนนี้แล้วก็สยามหางสยามคูโบต้านะครับ
เพื่อให้นี่นะจะระบีไว้แล้วนี่
หางบิ๊กจิ๋วนี่เฉพาะหางก็ 36,500 นะครับตอนนี้นะครับพร้อมคาดไถ หางสยามคูโบต้าก็อยู่ที่ประมาณ 39,500 นะครับหางสยามคูโบต้า NC Plus X รุ่นใหม่
แต่ผู้สาวต้องหน่อยนี่เลย อ่ะปาเช็ดออก ปาเช็ดข้อนออกนี่นะ
จ่ามันก็มินเลย
ฮะ
สายคันเร่ง
เอ็นหมุนมัน หมุนตัวนี้ออก
ตัดสั้นเลยเหรอ
ไหนเบิ้ง เอาเบอร์12ไหม หมุนตัวนี้ออกนี่หมุนเข้าไปคุณ
ตั้งสายคันเร่งก่อนนะครับสักครู่ครับ
เรื่องเสียได้
ครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วครับ
คูโบต้าใช่คูโบต้านะที่เขาใจ
เดี๋ยวทำการสตาร์ทลองเครื่องเลยครับผม เครื่อง ZT 110 เอ้ย100พัดนะครับ แล้วก็หางบิ๊กจิว88นะครับ ติดแล้วครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วผมเปิดไฟหน้านะครับแป๊บนึง นี่นะครับ ไฟหน้านี่สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำได้นะครับ ZT 100หางบิ๊กจิ๋วนะครับ ชุดไถนาครับผมคาดโครงผาน
ผมเปลี่ยนผม เดี๋ยวการใช้งาน100 ชั่วโมงเลย
ใส่น้ำแป๊บหนึ่งก็ หายดังนะครับดังกับสายพานนะครับ สายพานมูเล่นะครับ เดี๋ยวลองเครื่องให้ลูกค้าครับหน้าร้านเหมือนเดิมครับ ช่างด้า นะครับ ลูกค้าอยู่ตำบลโนนน้ำแท่งนะครับ โนนน้ำแท่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไปไถนาสบายๆครับ เครื่องคูโบต้านี้เราก็มีตั้งแต่เครื่อง100 110 125ครับ140 155 180นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ของครบนะครับผม นะครับ ก็ลองได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหน้าบ้านหน้าร้านเราค่อนข้างจะจำกัดนะครับ
แห้งมาได้ เละไง เละแห้ง
นี่ครับลูกค้าเรานี่ขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อเลยนะครับ นี่ครับ มอเตอร์ไซค์ลูกค้านี่ขับมาซื้อเลยครับ นึกว่าจะเอารถยนต์มาเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์มาสบายๆครับ
ของไม่ใช่ไหม
นะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับ
แล้วว่าเล่งแข้งนี่บ่ ตัวรถ
โมเลนาได้ไงเนี่ย
สี่เครื่อง
ผม
ของแท้เนาะ
โมเลนาซีเครื่องนะครับเนี่ย แบบจวดนะครับเนี่ย นี่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม
ลงหน้า เวลามันขึ้นจากให้หน้า
ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง หรือว่าถ้าสนใจทางร้านก็เข้ามาดูเองก็ได้ครับ ที่หน้าร้าน เราก็อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม
โอ้ย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยครับ
กัน
ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆครับ
เวลาเขามันว่าเขาดอก
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ